เห็นหน้าตา เจ้าตัวรูปภาพนี้เราก็คงจะเข้าใจกันนะครับ โอเคนะครับ โอเค ในวันนี้นะครับผมจะมาสอนโหลด เอ้ย สอนลง mod นะใน Minecraft PE นั่นเองนะครับ ก็ ผมยังไม่ได้ทดลองอะไรหรอก จะทำตามต้นแบบฉบับของตัวเองนะครับ โอเค จะเป็นยังไงก็ต้องไปดูนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอออกมาหน้านี้ก่อน นะครับ ก็โอเค ลืมบอกยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Royal Guardian Sword นะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ วิธีลง mod นะครับ ง่ายๆเลยให้คุณมีเจ้าตัวเกมนั่นแหละ ตัวเกม Minecraft นะ นี่ นะครับ แล้วก็ตัว Mod for Minecraft PE นะครับ หาโหลดได้ตาม Google App Store อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วอย่างสุดท้ายนะครับ BlockLauncher ครับ จะเป็นโปรหรือไม่โปรก็ได้นะครับ BlockLauncher โหลดมาเลย ฟรีเหมือนกันนะครับ ขั้นแรกนะครับให้คุณเข้าไปที่ Mod for Minecraft นะครับ แล้วก็เริ่ม ใช่ครับแล้วก็กด พอเข้ามาแล้วนะครับ ก็มันจะเป็นหน้านี้นะ แล้วก็กดเรียกดู mod โอเค มันก็จะมี mod มากมายเลยนะครับ มัน Food Pocket Danger เราเอาเป็น เอาไหนดีวะ แล้วเอาอีเฮ้ยไม่ใช่สิ ชื่อมันไม่เข้ากันวะ อันนั้นขอเป็น mod กัสโนกันบาบาบานี่ครับ แล้วก็พอเข้ามาครับมันจะเป็นหน้านี้เลย กดเข้าไปมันจะเป็นอันนี้นะให้คนเลื่อนลงมานะครับ อันนี้ก็เป็น พิกัดของนัดของปืนนะครับ โอเค แล้วมันก็กดติดตั้งไปเลย ก็ต้องรอโหลดนิดหน่อยครับ ชาร์จไม่ได้วะ โอเคครับ ก็มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ โอเค แล้วก็กด import ไปเลยครับ ตรงนี้ แล้วก็เราจะโหลด texture pack หรือไม่ ถ้าไม่มี texture pack มันก็เล่นไม่สนุก ก็กด import อีก import คือการเข้าของ Block Launcher
จะพาคุณหนูหนูเข้าสู่วงโคจรแบบใกล้ชิด ว้าว มีดาวเคราะห์น้อยในวงแหวนเต็มไปหมดเลย
โอเคครับ ก็ เป็นที่เรียบร้อยแล้วโหลด mod มันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเค เข้าไปที่ Block Launcher กันเลยครับ Block Launcher ครับ
มันหมายความว่ายังไง
ทำไมมันเป็นสีขาวแบบนี้ล่ะ แล้วก็
หุ่นยนต์สามารถมีเพื่อนได้
อ๋อ มันแหลกนิดนึง เดี๋ยวขอเข้าให้ได้ก่อนแป๊บนึงนะครับ โอเคครับ ก็เข้ามาใน Block Launcher มันก็จะเป็นหน้าต่างของ Minecraft ของเราครับ แต่ที่เปลี่ยนไปก็คือตรงรูปประแจตรงนี้นะครับ โอเคครับ นะครับ ขอเตือนไว้ก่อนเลยนะครับ ใครที่รู้แล้วก็ไม่ต้องมาด่าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้าไม่ชอบก็แค่ กดออกจากคลิปนี้ไปก็แค่นั้นครับ นะ โอเคครับ เรามาตั้งค่าบาบาบาตรงกันนี้กันก่อนนะครับ ให้กดเข้าไปที่รูปประแจ ก็จะขึ้นแบบนี้ครับ ให้เรากดไปที่ Texture Pack ก่อนนะครับ
โลกของโปเกมอนยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เข้าไปดูกันได้ที่นี่เลย
นี่ครับ มันก็จะมีซิปของ Gus Disno กันนะครับ โอเค เรียกได้ว่า Texture Pack มาแล้วนะครับ แล้วก็ไปตรวจสอบ เข้าไปที่ Block Launcher ใหม่ แล้วก็ไปล็อก Block Launcher Option นะ ข้างล่างสุดเลย on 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 ให้เปิดตามผมครับ โอเค ในเมื่อได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวผมจะ อ้าวหลุดโอ้โห หลุดเลย แหม โอเคครับ มากันใหม่ก็ต้องขออภัยอีกครั้งครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองสร้างแบบ ไปใหม่นะครับ แล้ว นะครับ โอเค โอ้เบลอ คลิปอาจจะดูไม่รู้เรื่องสักกะหน่อย ว่าแต่ทำไม อ๋อ
อะไรน่ะชิชิมารุ
อันนี้ ผมเอาทิ้งไว้นะไม่เป็นไร ก็จะเห็นได้ว่ามัน อะไร มันมีบลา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 ทั้งหลายนะครับ ก็ให้เลื่อนไปข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเวลาจะหมดละ ให้เลื่อนไปข้างล่างนะครับ แล้วก็หยิบปืนมาแล้วก็ shotgun ไปนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ถ้าใครทำไม่ได้ตรงไหนก็ลองมาเม้นดูนะครับ บ๊ายบาย